ถ้างั้นทั้งหมดที่ข้าต้องการจะพูดวันนี้ก็มีเพียงแค่ ราชบัลลังก์นั้นจะต้องตกเป็นของข้า ท่านอย่าโทษว่าข้าใจร้ายเลยนะเสด็จพ่อ ข้าขอตัดสายสัมพันธ์กับข้าระหว่างท่าน ฆ่าทุกคนซะ อย่าปล่อยให้ใครรอดเด็ดขาด แล้วก็เอาตาประทับหยกมา ข้าจะเขียนราชโองการการขึ้นครองบัลลังก์ด้วยตัวเอง ฆ่าพวกเขาซะ
เสด็จพ่อระวังตัวด้วย
เราองครักษ์เงาไปอยู่ที่ไหนกัน ฮะโอ้โห เจ้าพวกนี้มันเป็นตัวบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ย ฮ่ายายาอ้า เอ้ย ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นแค่หน่วยสอดแนมเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาแข็งแกร่งมากจริงๆ ต่อให้ไม่มีราชันเงาอยู่ก็เถอะ เสด็จพ่อ นี่เป็นไพ่ตายสุดท้ายของท่านอย่างนั้นเหรอ เจ้าลูกชาย เจ้าเคยได้ยินคำที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งไหม ที่เจ้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับพ่อของเจ้าในวันนี้ เป็นเพราะว่าเจ้าไม่รู้ว่าข้ามีภัยตายซ่อนไว้อยู่ นี่มันก็ผ่านมาตั้งมากมายหลายปีแล้ว แต่ว่าเจ้าไม่เคยแก้นิสัยที่บุมบามุทะลุของเจ้าได้สักที องค์ชายรอง ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ พวกองครักษ์เงาคงจะจัดการพวกเราได้ทั้งหมดเป็นแน่ พวกเราจำเป็นต้องถอยกันก่อน พวกเราถอยกันก่อน ไล่ตามพวกเขาไป ช่างมันเถอะ ปล่อยให้เขาหนีไป พี่ใหญ่ น้องสาม นี่พวกท่านคอยซุ่มโจมตีข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ น้องรอง เจ้าบังอาจมากที่กล้าท้าทายอำนาจจักรพรรดิของพวกเรา และก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงแบบนี้ พี่รองหยงหนิงกับเสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง ท่านคงจะไม่ใจร้ายถึงขนาดทำร้ายพวกเขาหรอกใช่ไหม เวลาพวกผู้คนพูดถึงว่าใครในพวกเราที่สมองกลวงที่สุด เขามักจะหมายถึงเจ้าอยู่เสมอ แต่ว่าตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าพวกเขาหมายถึงข้าและก็กองทัพที่พ่ายแพ้ของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ใหญ่ท่านนี่ช่างรอบคอบจริงๆข้ามั่นใจว่าท่านรอโอกาสนี้มาตั้งนานแล้ว ด้วยการที่ข้าถูกตีตาว่ามีความผิดโดยการก่อกบฏทำให้ท่านมีสิทธิ์จะจัดการข้าได้ แล้วก็ยึดครองบัลลังก์เป็นของตัวเอง เหมือนกับผู้ปกครองที่เที่ยงธรรมอย่างแท้จริง ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเสด็จพ่อถึงทำให้ท่านเป็นองค์ชายใหญ่ที่เป็นว่าที่จักรพรรดิองค์ต่อไป นั่นก็เพราะว่าท่านมีความรอบคอบระมัดระวังตัวจริงๆ
น้องรอง เจ้าด่วนสรุปมากเกินไปแล้ว สิ่งที่ข้ากังวลมีเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือความปลอดภัยของเสด็จพ่อ
ท่านคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ งั้นท่านก็ควรจะสบายใจได้แล้ว เพราะว่าเสด็จพ่อมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงดี มันคงจะอีกนานแหละนะ กว่าที่ท่านจะสามารถสืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขาได้ คงเป็นสิบสิบปีนู่นแน่ <laughs> น้องรอง เจ้านี่มันต่ำทรามจริงๆ ท่านพี่ใหญ่ เสด็จพ่อกับหยงหนิงอ่ะปลอดภัยดี แสดงว่าพวกเรามาทันเวลา
แสดงว่าสวรรค์เลือกเข้าข้างเสด็จพ่อ น้องรอง เจ้ามีความผิดฐานก่อกบฏ จงยอมมอบตัวซะ และปล่อยให้พวกเราพาเจ้าไปยังราชวังหลวง เพื่อให้เสด็จพ่อตัดสินโทษของเจ้าซะ
ฮะ ถ้าท่านคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นแล้วล่ะก็ เราคงจะได้เห็นดีกัน ถึงแม้ว่าข้าจะล้มเหลว แต่ว่าข้ายังมีเหล่าองครักษ์ของข้าอยู่ เหล่าองครักษ์ที่มีพลังในระดับขั้นแตกฉาน การจะทะลวงฝ่าท่านไปได้นั้น มันเป็นเรื่องง่ายๆเลย
เจ้าคิดว่ามันง่ายแบบนั้นจริงๆหรอ เราองครักษ์แล้วก็เราหัวหน้าองครักษ์นี่พวกเจ้าทุกคนลืมไปแล้วเหรอว่าจริงๆแล้วเจ้าเป็นคนของใครกัน เจ้ากล้าลงมือก่อกบฏต่อนายผู้ปกครองของเจ้า ชื่อของพวกเจ้าจะถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ แม้ว่าพวกเจ้าอาจจะหนีไปได้ก็จริง และครอบครัวของพวกเจ้าล่ะ เจ้าจะปล่อยให้พวกเขาถูกประหารในฐานะครอบครัวของกบฏหรือยังไงกัน พวกเจ้าทุกคนต่างเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ของอาณาจักรแห่งนี้ ทั้งมีความมุ่งมั่นและก็มีความอุตสาหะ ชื่อของพวกเจ้าไม่ควรถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์แบบนั้น ในฐานะผู้ที่เป็นกบฏ พวกเจ้าเองก็ถือว่าเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในแผนการที่ชั่วร้ายครั้งนี้ พวกเจ้าจงยอมแพ้ซะ ข้าเอาชื่อองค์ชายใหญ่ของข้าเป็นตัวรับประกันได้เลย ว่าฝ่าบาทจะต้องยอมมองข้ามการกระทำนี้ของพวกเจ้าไปแน่ๆ และพวกเจ้าจะยังคงรักษาตำแหน่งของพวกเจ้าไว้ พวกเจ้าจะได้เป็นองครักษ์อยู่ตามเดิม
เฮ้ยท่านพี่ใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย อยาก โอ้ย
เหล่าจอมยุทธทุกคนต่างแย่งชิงทรัพยากรในการฝึกวิชากัน ทั้งศิลาวิญญาณและก็ยาวิเศษต่างๆ ตอนนี้ในเมื่อเขาก่อการกบฏไม่สำเร็จ เจ้าคิดว่าเขาจะยังมอบอะไรให้กับพวกเจ้าได้อีกอย่างนั้นหรอหืม จงยอมแพ้ซะ แล้วก็มาอยู่ฝ่ายข้า ข้าจะทำให้พวกเจ้ากลายเป็นคนใหญ่คนโตกันเอง หรือว่าเจ้าอยากจะคอยเอาแต่วิ่งหนีไปกับน้องชายที่โง่เง่าของข้าอย่างนั้นหรอ <laughs> การก่อกบฏเนี่ยถือเป็นการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก มันเป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธระดับขั้นแตกฉานก็ไม่กล้าลงมือทำด้วยตัวเอง พอไม่อย่างนั้นแล้ว คนคนนั้นอาจจะต้องถูกทั้งอาณาจักรไล่ล่า แต่ก็แน่นอน ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นเหมือนกับกูซานตงที่สามารถต่อสู้กับทั้งอาณาจักรได้แล้วล่ะก็ งั้นก็เชิญพวกเจ้าทำตามใจของพวกเจ้าเลย <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ